พี่คะพี่คะพี่คะจอดตรงนี้ได้เลยค่ะจอดตรงนี้เลยค่ะ ไปเร็วไปเร็ว
ไหนอะจอดรถทำไมอะ
ก็นี่ไงวันนี้ฉันจะพาแกมากินอาหารที่อร่อยมากบอกเลย แกจะต้องชอบ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงไปเร็วไปเร็ว พี่คะอันนี้ใช่หนูนา
มันน่าจะ
นี่ไงนี่ไงอาหารที่เราจะพาแกมากินฉันจะบอกว่าอร่อยมากแล้วก็เมื่อก่อนฉันกินอะตั้งแต่เด็กเลยนะแต่ว่าตอนเนี้ยฉันจะพาแกมากินได้ไง
เหมือนหมูหันตอนนั้นปะ กระต่ายน้อยเหรอ เฮ้ยทำไมกระต่ายหางมันยาวจังอะ
ตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
เป็นกิโลกิโลละสองร้อยแปดสิบ
งั้นหนูขอหนึ่งตัวเลยค่ะ
ประมาณนี้พอไหมคะ
ถ้าหนูจะขอใหญ่กว่านี้ได้ไหมโอเค
นี่เลยไหมคะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวนะ เราเอาตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยอะแกเอาไซส์ไหนอะ งั้นขอลองกระต่ายตัวนี้ตัวเล็กให้เขาก่อนแล้วกัน แล้วมีตัวเล็กไหมอะคะตัวเล็ก
ประมาณนี้ไหมคะ
โอเคไหม โอเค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 ค่ะ
แล้วเวลาย่างจะต้องใช้เวลา
ก็ประมาณห้าถึงสิบนาทีค่ะถ้าตัวเล็กก็จะใช้เวลาน้อยกว่า
คนซื้อก็เยอะเหมือนกันนะไม่เมื่อก่อนไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าอร่อย
น้องคะเสร็จแล้วค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้าง เนี่ยแหละรสชาติที่ฉันรอมานานมาก
ก็เนื้อก็เนื้อกระต่ายตัวน้อยนี่
ลองกินลองกิน เนี่ย ชิมเลย
像烤鸡的味道，但是比烤鸡更香，就是兔子肉。嗯，อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย ไม่ได้กินเนื้อกระต่ายมั้งนาน
เคยเห็นกระต่ายหางยาวด้วยเหรอ เนี่ย หางยาวขนาดไหน สรุปคืออะไร คล้ายๆกระต่าย หางยาวๆแมวชอบกิน
หนู